คะ นอนอิ่มยังคะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วตื่นเลยไหม
ตื่นเลย
ตื่นเลยนะครับ
นอนถ่ายรูป
<laughs> ไหนลูก
แชะ
แช่ เดี๋ยวมามีไปก่อนนะถ้าพี่เจไม่เรียกมามีครับมารับหน่อยครับมามีไม่ไปนะ มามีไม่ไปหานะ
มามีครับ
มามีครับ
หา
ให้ไปหาเหรอครับ
เอา
โอเคเอาครับสิ
ครับ
โอเค
มันไม่ช่วย รักครับ
โอเคครับผมไป
ไป
มามีเปิดประตูนะคะ มันมี step นะมันสูงนะพี่เจลงปลอดภัยยังไงนะคะ ลงปลอดภัยยังไงนะคะลูก
ยื
ยืนปุ๊บเราทำไงนะคะ ช้าๆเก่งมากมาค่ะ โอเคไป
นี่